ใครที่อยากจะกู้เงินในรูปแบบของธนาคารที่คิดว่ามันอนุมัติง่ายที่สุดบอกก่อนนะ สมัยนี้ยุคนี้ยังไม่มี และจะบอกว่ามันยิ่งกู้ยากมากขึ้นเรื่อยๆด้วย ทีนี้แล้วถ้าจะบอกว่ามันมีอีกหนึ่งที่นะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเห็นจะเป็นสินเชื่อซอฟท์โลนแต่ก็ไม่เหมาะนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำธุรกิจ เพราะว่าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยแบงก์ชาติเขาเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็ให้บสยเนี่ยค้ำประกัน มันมีความง่ายเพราะว่าธนาคารเขาไม่ได้เป็นคนปล่อยกู้เอง เพราะว่าเงินทุนมันมาจากแบงก์ชาติ ในยุคนี้ก็จะมีการคัดกรองในเรื่องของบูโรกันมากขึ้น รวมทั้งคะแนนเครดิตด้วย แต่ละที่จะมีการคัดกรองที่แตกต่างกัน บางที่เนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของอายุอาชีพ บางที่ก็เน้นในเรื่องของรายได้เป็นหลัก ซึ่งคะแนนสกอร์ของคุณถ้ามันดีตั้งแต่เริ่มแรกนะ ถือว่าคุณเนี่ยไปต่อได้แบบงามๆ แต่คุณเองก็อย่าเพิ่งเข้าใจนะ ว่าคะแนน credit score ของคุณมันผ่านแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณได้เงิน จริงๆแล้วยังไม่ใช่ คุณเองก็ต้องเข้าไปสู่กระบวนการการคัดกรอง ในเรื่องของหลักเกณฑ์เงื่อนไขและก็คุณสมบัติกันอีก ทีนี้ในหัวข้อเหล่านี้เนี่ยไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะเป็นแบบไหน เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยถามว่ากู้เงินที่ไหนง่ายสุดเอาที่มันแบบถูกกฎหมายเลย อย่างเช่นสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าพีโลนเนี่ยที่มันไม่ต้องค้ำถือว่ายอดฮิตในสมัยนี้เลยนะ ซึ่งคุณจะต้องผ่านระบบ เอ ไอ เป็นคนประเมิน ฉะนั้นคะแนนเครดิตของคุณเนี่ยถ้าเกิดมันดีนะ คุณกรอกข้อมูลเข้าไปชัดเจนเนี่ยรับรองเลยว่า เอ ไอ เนี่ยจะให้คุณผ่านอย่างแน่นอน แล้วจากนั้นคุณก็มาลุ้นกันต่อนะ ในเรื่องของรายได้มาดูกันเรื่อง statement อีกทีหนึ่ง ถ้าคุณไม่ผ่าน เอ ไอ ตั้งแต่แรก ถือว่าคุณจบเลยไปต่อไม่ได้แล้ว ฉะนั้นยุคนี้การกู้เงินแบบนี้จะเห็นได้แล้วก็สังเกตได้นะ เวลาคุณกดสมัครเข้าไปปุ๊บ มันบอกเลยว่าไม่ผ่านปั๊บ นั่นแหละ เอ ไอ เขาทำงาน ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เป็นสินเชื่อบุคคลแบบนี้ อยากให้คุณเนี่ยไปหา non-bank จะดีกว่าแบงค์นะ ไปหาพวกแอปกู้เงินที่มันถูกกฎหมายเนี่ย มันจะง่ายสุดในยุคนี้ พวกนี้คุณต้องยอมรับนะว่า ดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะแพงกว่าธนาคาร เพราะยังไงเนี่ยเขาก็รับความเสี่ยงของคุณไว้มากเลย ทีนี้อาชีพอิสระพวกฟรีแลนซ์ร้านค้าที่คุณจดทะเบียนแล้ว อยากให้คุณไปหาไทยพาณิชย์ เพราะว่าจะง่ายกว่าทุกแบงก์หรือว่าจะไปกสิกรก็ได้นะ เพียงแต่ว่ากสิกรเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของธุรกิจออนไลน์ ฉะนั้นใครที่ขายของออนไลน์ ใครที่มีธุรกิจบนโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยกสิกรเขาชอบมากๆ ส่วนไทยพาณิชย์เนี่ยระวังเรื่องดอกเบี้ยแพง ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่หรือว่าขายของอยู่ในตลาดเนี่ยอยากให้ไปที่ไทยเครดิตนะ หรือไม่ก็ออมสิน เพราะว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบร้านคุณจริงๆ ทีนี้ใครที่ทำธุรกิจมันใหญ่โตขึ้นมานิดนึง ไปหา เอส เอ็ม อี Bank ก็จะง่ายกว่า ส่วนใครที่อยากจะซื้อบ้านล่ะ คุณจะดูยังไงว่าช่วงนั้นคุณจะกู้ผ่าน คุณก็ดูในช่วงโปรโมชั่นนั่นแหละ ช่วงนั้นแหละ เขาต้องการลูกค้าเยอะมากๆ เลือกในช่วงโปรที่มันดีๆ ดอกเบี้ยต่ำๆ ถึงเวลานั้นเนี่ยคนก็จะวิ่งเข้าไปหาเขามากขึ้นนะ แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะผ่าน เพราะว่าธนาคารเนี่ยมีโอกาสคัดกรองได้มากกว่าปกตินั่นเอง ใครที่มีสวัสดิการอยากให้คุณไปหาออมสิน อยากให้คุณไปหาธอส ส่วนร้านค้าเล็กๆเนี่ยอยากให้ไปกรุงเทพนะ เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยรู้ไหมว่าเขาเป็นธนาคารเก่าแก่ เขามีฐานลูกค้าเนี่ยระดับใหญ่แล้วก็อยู่กันมายาวนานด้วย ที่นี่เขาก็ดูแค่statement แล้วก็เอกสารก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายด้วย ก่อนที่คุณจะไปกู้อะไรที่ไหน คุณก็ต้องเช็คตัวเองให้ดีนะ ว่าคุณต้องการสินเชื่ออะไรแล้วก็ตอนนี้คุณทำงานทำการอะไรอยู่ คุณก็ลองไปตามที่ได้แนะนำไว้นะ และคุณจะเจอจุดหมายปลายทางที่มันง่ายดาย